ว่าเรื่องจริงในชีวิตของน้องมิ้นเนี่ยเธอคนนี้เนี่ยนะทำงานหนักเพราะว่ารักครอบครัว
อืม
ค่ะ
ความรักครอบครัวของเธอเนี่ยเขาบอกกันว่าเธอทุ่มเทสร้างบ้าน ราคาห้าสิบล้านบาท จริงหรือไม่
จริงเหรอมิ้น
ก็ตอนแรกๆก็ยังไม่ถึงหรอกค่ะ <laughs> ไปไปมาๆมันมาถึงได้ไงก็ไม่รู้
มันบานใช่ไหม
คือต้องบอกเลยว่าที่มันอยู่ในย่านรัชดากลางเมืองพระรามเก้าอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อเก่งจังเลยอะหนูอายุยี่สิบสองเองนะ
ก็ ใช่แต่ว่ามันมันเหมือนเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเราที่อยากมีบ้านมีบริเวณมีสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เป็นเหมือนเสาหลักครอบครัวเลย
ก็ทำงานตั้งแต่เด็กอะค่ะถามทัน
ก็อายุเก้าขวบที่หนูทำงานก็คือเก็บมาเรื่อยเลยคุณแม่ดูแลเงินให้ตลอด
ใช่ค่ะ เก็บมาตั้งแต่ตอนเด็ก คุณแม่เป็นคนดูแลใช่ค่ะคือตอนเด็กๆเราจะไม่ค่อยเป็นเด็กที่อยากได้อะไรอยู่แล้วก็คือมีก็คือเก็บพอเราเห็นยอดในบัญชีมันเยอะๆเราก็จะเออดีใจก็อยากให้มันเยอะอย่างนี้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ปลื้มเนาะ
แล้วทำไมเราไม่ทำเพื่อตัวเองเช่นแบบว่าเออมีแล้วเราก็จะเอาไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเราจะ
ค่ะ
เออ
ไปซื้อรถอะไรต่างๆ
อยากอยากให้ที่บ้านแบบได้ทุกคนมีความสุขทุกคนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อุ้ยเรามีภาพให้ดูด้วยนะบ้านน้องเขาอะโอ
โอ้อยากดูอ่ะ
ไหนขอดูห้น่อย
โอ้โหสวย
ก็โอ้โหสวย
อันนี้ห้อง
โอ้
อะ
น้องชายค่ะ
สวยสวยสวย
แต่นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหสวยเนอะ
โอ้นี่หนูเข้าอยู่ยังคะ
เข้าอยู่ได้ประมาณสี่
เฮ้ยนี่สวยมากเลยนะ
สวยมากอะ
คือมันเป็นแนว modern นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ห้องแต่ละคนก็จะแต่งตามความชอบของของของน้องๆเอง
มิ้นขาถามคำหนึ่งนะสร้างบ้านสวยแล้วใหญ่ขนาดนี้น้องเหนื่อยไหม
อันนี้
อืม
ไม่เหนื่อยนะคะมันมันมันเป็นความสุขที่แบบพอเห็นทุกคนได้อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ชื่นใจมันชื่นใจมันไม่มันไม่เคยคิดว่าแบบ
ชื่นใจเนอะพอเห็นอย่างเงี้ยเนาะ
สวยอะดูดิสวยมาก
ที่ทำมาแล้วเหนื่อย
แต่นอกจากที่จะเป็นแบบว่าเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ
อ่าพูดนี้ถูกไหม
ได้ค่ะได้
นะฮะเพราะว่าส่งน้องเรียนด้วยนะฮะถึงสามคน
อืม
ใช่ค่ะก็มีสามคนก็คือ
อ่า
<laughs> คนหนึงจะถูกส่งไปอินเดีย
คนแรกส่งอินเดียไปเรียนเกี่ยวกับอะไรคะที่อินเดีย
ไม่คือเริ่มจากที่เขาเป็นเด็กที่ได้เรียนเรียนดีได้แบบ A กับสิบสองวิชาไปไปมาพอติดเพื่อนติดเกม เละค่ะ
ล่วงเลย
เกรดศูนย์มสองช่วงนั้นอยู่ม
มออะไร
โอ้มสอง
สอง
ส่งไป
ได้ศูนย์เลยนะคะสิบสองวิชาเลย
เอง
ส่งไปอินเดีย
กับ กลับมากินไข่ต้มละนาวประมาณสองสามเทอมแล้วมินก็ขู่ว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยฉันจะส่งไปอินเดียไปไปแบบไปอยู่บนเขาเลยเขาก็คิดว่าไม่ทำจริงหรอก
โอ้
เออเออเออ
บอกไม่จริงใช่ไหมไปหาข้อมูลอ่ะแม่
ส่งไป
ส่ง
ให้ส่งจริงๆกัดฟันเลย
แล้วก็ส่งไปจริงๆกัดฟันไปเลยแล้วพอเขาไปกลับมาดีขึ้นเลยค่ะ
แล้ว แล้วน้องร้องไห้ไหมคะตอนไป
โอ้นางอยู่ได้
ก็ลองค่ะเขาไม่ได้อยากไปอยู่แล้วเพราะต้องไปอยู่บนเขาแล้วแบบ บนเขามันยังปั่นไฟอยู่เลยอะค่ะ
ใช่ ไม่อย่างนี้น้องมิ้นก็ไปเรียนทำอะไรทำโรตีหรืออะไรฮะ
เรียนทำโรตี
ไปเรียนภาษาภาษาที่นู่นก็ดีนะคะเป็นเทคโนโลยี
อ๋อเน้นว่าเน้นเรื่องภาษา ไป
ส่งกลับมาแล้วมันรีบสอบเทียบเข้ามหาลัยเลย
ไม่อยากกลับไปแล้วไง
ไม่อยากกลับไปแล้ว
ไปเรียนกี่ปีคะ
ไปเรียนสองปีได้ค่ะคนนี้คนสุดท้องที่ไปออสเตรเลีย
นี่น้องอะไรคะ
ไมโล
ไมโล
ส่งเสียผมมาเรียนที่ออสเตรเลียใช้เงินเยอะมาก เงินที่ส่งเสียผมเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะที่จะทำให้เขามีความสุขแต่เขาเลือกเอามาให้น้องใช้
พี่มิ้นเนี่ยเขาเป็นพี่สาวคนโตที่จริงๆแล้วผมคิดว่าเหมือนแม่ซะมากกว่าครับเพราะว่าพี่มิ้นเขามีความที่ชอบจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นตามภาษาคนแก่ทั่วไปครับ <laughs> พี่เขาเป็นคนที่รักน้องรักครอบครัวมากครับ
เอ่อพี่มิ้นเป็นคนที่นิสัยเรียบร้อยนะคะเหมือนผ้าที่พับไว้ <laughs> ไม่ใช่เลยนางก็เป็นคนน่ารักนะ แต่ว่าจะขี้เวียนขี้เหวี่ยงไปนิดนึงสำหรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยขี้บ่นด้วย ก็อยากให้เราลดลงบ้าง
โอ
ส่งน้องเรียนถึงสาม
้
คนเลยนะครับ ก็มีคนโตอยู่อินเดีย คนที่สองอยู่เชียงใหม่ คนที่สามอยู่ออสเตรเลียภูมิใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่คิดว่าเราจะทำได้ขนาดนี้ค่ะเพราะว่า
เก่ง
ในในแต่ละเดือนมันมันก็เครียดนะคะบางเดือนที่ไม่มีอีเวนต์คุณพ่อก็จะแบบช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ก็หมุนเวียนกันไป
หมุนเวียนกันไปค่ะ
มันพูดถึงผู้จัดการน้องมิ้นนี่นะใช้คุณแม่เป็นผู้จัดการ
ค่ะ ใช่
อันนี้เนี่ยแม่ขอมาทำหน้าที่นี้หรือเราบังคับแม่คะ
มินว่ามันสบายใจที่สุดแล้วอะค่ะเราทำงานมาตั้งแต่เก้าขวบแม่คือคนที่ไปนั่งเฝ้า cast งานมิน cast งานมาประมาณห้าสิบงานไม่ได้แรกเลยนะแม่คือคนที่แบบอยู่กับเราทนได้ขนาดนั้นก็เลยไปทุกที่แล้วอยู่กับแม่แล้วสบายใจกว่าคือหาคนไว้ใจได้เดี๋ยวนี้มันมันยากมาก
ไปกับเราทุกที่ โอ้
เพราะทุกวันนี้คนเปลี่ยนผู้จัดการเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออทำให้แม่ดูแลดีกว่า
จริงจริง คือเวลามิ้นจะรับงานคุณแม่ก็จะถามน้องมิ้นก่อน
ใช่แม่จะไม่แม่จะไม่บังคับ
อ๋อเราจะคุยกันก่อนเออ
อืม
งานนี้ทำแล้วสบายใจอยากทำไหมถ่ายแบบเออถ้าเกิดเป็นชุดเซ็กซี่ประมาณนี้หนูโอเคหรือเปล่าหนูบอกเขาเลยแม่อะไรแม่คือแบบ
อืม โอ้แม่ก็
ฟรีสไตล์
แม่เออแต่ฟังดูแล้วแม่ให้อิสระทางความ
สบายสบายเนาะ
ให้อิสระ
คิดดีมากแต่เราก็เคยทะเลาะกับแม่แล้วก็ทะเลาะกันแรงด้วยเรื่องราวเป็นยังไงคะ
อืม
คือเวลาเรางองแงขี้เกียจตื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะคือแม่จะแบบคือคือไม่ได้ทะเลาะหรอกเขาจะตั้งกฎให้เราคืออย่าเรียกตัวเองว่าเป็นดาราถ้าเกิดเป็นดาราออกจากวงการไปเลยให้เรียกว่านักแสดงหรือความมีระเบียบวินัยการไหว้ทุกคนการกินข้าวคือแม่จะสอนแบบ
เออ
basic อะไรแบบเนี้ย
โอ้ดีดีเลิศเลิศ
อืม
เออคือเราต้อง
นี่เป็นสิ่งที่ดีเนอะ
เป็น
จริง
คุณแม่ไม่
ระเบียบวินัย
จริง
spoil ไม่ยิ่งทำให้ลูกเหลิงเนี่ยแต่หนูเนี่ยไม่ธรรมดานะคะเขาว่าคุณแม่ดุแล้วหนูดุกว่าคุณแม่อีกน้องเขา
ค่ะ
เออน้องๆเขาบอกทุกคนเลยอะ
เมาส์กันมา
ใช่แม่เป็นใจดีเกินไปอ่ะคือน้อยที่แม่จะเห็นแม่ดุน้องจนแบบขัดใจอ่ะ
เออ
เราโดนอ่ะทำไมน้องไม่โดนอ่ะ
หนูก็เลยดุเองเหรอ
<laughs> ก็เลยดุเอง
หนูดุขนาดไหนอะอยากเห็นภาพอะเวลาดุ
เออเออ
คืออะอย่างเขาเล่นคอมพิวเตอร์
น้อง
อ่ะเล่นเล่นเล่นนี่เล่นคอมอยู่
อย่างเงี้ย
ๆอืม
คือเล่นกี่ชั่วโมงวันละกี่ชั่วโมงวันละกี่ชั่วโมง
เออเครียดเครียดหายใจถี่มือจีบมือจีบปากจีบ
ไม่น้องจะแย่งไปคืนค่ะตอนอะแย่งคืนเราก็แบบโหเป็นผู้หญิงนะมันก็ตัวใหญ่ก็แย่งยกออกไปทิ้งหน้าบ้านเลย
อ๋อ
จริงว่าอุ้ยตายแล้วนางแซ่บอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ แล้วนางหยุดมาน้องหยุดมาต้องหยุดอะเนาะ
เออ
หยุดจนทุกวันนี้มันย้ายคอมเข้าไปห้องตัวเองมิ้นบอกแน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ
เก่งมาก
ถูไม่มีความสุข
เคาะประตูปัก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  ปักปักปักจนวันรุ่งขึ้นย้ายกลับมาที่เดิม
เออ
โอ
เออรู้ฤทธิ์พี่อะ
้
คือเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเราดุแต่รำคาญบ่นอยู่ได้
เกรงใจ
แล้วน้องจะมีแฟนได้ไหม
ไม่ได้
มีได้แต่เราก็ไม่ได้ไปถึงขนาดว่าขอดูไลน์หน่อยอะไรหน่อย
เขาสแกน เขา ไม่ไม่ไม่ขอขโมยแอบดูแอบจำ password แล้วค่อยไปดูแล้วก็ทำกันเป็นแบบแผน
อ๋อแอบดู แอบจำ password แล้วก็ไปคุยกับแฟนน้องงี้เหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เราเราจะทำกันเป็นทีมค่ะเราไม่ได้ทำคนเดียวค่ะ
เอายังไงไหนเล่าซิระบบเราเป็นยังไง
ทำกับใครทำคุณแม่เหรอ
สมมุติว่ามีพี่น้องสี่คนเราอยากดูของคุณแม่ท็อป
เออเออสุ่มกันยังไง
มานี่ แกนั่งดูข้างหลังแกดู password
แกดู password
แล้วก็หลอกล่อมันไปนั่นแล้วฉันเอามือถือมา cap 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 ส่งส่งส่งแล้วสมัยนี้ลืมมันมีต้อง delete ใน iPhone ก่อน
ใช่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 
อีฉันก็ทิ้งเอาไว้เลยแล้วมันก็รู้ว่า
ยิบแปลว่าห่วงน้องสิถูกไหม
นางหวง
ห่วงมากกว่าน้องห่วงเรา เรื่องมัน
ห่วงแปลว่าเดี๋ยวก่อนเขาคุยกับผู้หญิงก็ปล่อยเขาคุยไปสิไม่เป็นไรหรอก
คือคุยอะได้แต่ว่าแบบเราก็ต้องแบบอยากรู้ว่าแค่อยากรู้ให้สบายใจอะไรอย่าง
อ๋อ
โอ้นะโอเคสำหรับน้องคนนี้โดนไปแล้วแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นน้องคนนั้นอ่ะ
เงี้ย
เขาก็รู้ดิ
จะมาสุมทางนี้ไหม
มัน
เออ
พวกนี้มันแปรพักกันได้ไหวไหม
เออ
ตอนนี้ถือว่าน้องยังฟังเขาอยู่วันหนึ่งน้อง
แข็งเมืองเหรอ
แข็งเมืองขึ้นมาฟังแฟนมากกว่าเรามิ้นจะทำยังไง
โอ้ย สมมติวันหนึ่ง
ก็คงต้องคุยกันก่อนแล้วก็ค่อยไป
คุย
modulate เรื่อยๆค่อยๆคืออาจจะไม่ได้พูดทีเดียวก็ค่อยๆพูดให้แบบ modulate เขาไปในแต่ละวัน
แถวบ้านเล็กเซียม
เออเซียมเซียม
มันโมเดลเล็กอยู่เนี่ย
แต่ว่าเป็นมินมินจะพูดตรงๆเลยนะ
อืม
เนาะจะไม่เก็บ
คือ ใช่จะมีคนไม่เก็บด่าก็ด่าตรงๆตีก็ตีกันเลยจบ
พี่ไม่ต้องมายุ่งหรอกนี่มันแฟนผมครอบครัวผม
โอ้แรง
แต่งงานไปแล้วเหรอ
เออ
อย่างอยู่บ้านพี่ด้วยรับเงินเดือนพี่ด้วยถ้าเกิดว่าเกิดว่าพี่
เออ
ทนผมไม่ไหวก็ไล่ผมออกจากบ้านเลยสิ
ม่อนใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์
เราก็เก็บกระเป๋าให้เลยไปเลย
นี่
จริงเหรอโอ้เรารักมากอะน้องอะ
ทำยังไงไงก็เขาไม่ฟังเราแล้วอะค่ะก็ไปเลย
อ๋อเออเขาก็เด็ดขาดนะ
มีอะไรเรียกไม่นะไม่เล่น
ไม่กล้าทำ
Camfrog อยู่ให้ทุกคนมาครบหรือยังมาครบหรือยัง
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้น้องๆทุกคนก็เข้ารูปเข้ารอยเพราะมีพี่สาวคนนี้คอยชี้นำนะเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
เราไปดูนะคะความรักของเธอเนี่ย
โอ้ยอยาก
ก้าวไปจากความรักครอบครัวไปเป็นความรักส่วนตัวเขาบอกว่าเป็นสะใภ้อะไรนะคุณ
สะพ้ายเอ่อ
สะใภ้เล็กโบนันซ่า
สะพ้ายเล็กโบนันซ่า
ติดตามช่วงหน้าค่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ